โอ้เปิดเทอมวันแรกครับพี่น้อง ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ กำลังตื่นครับ ดังสมีเฮ้ยพอหูเรื่องนอนทับอีกมา กำลังห่าว เขาไปเรียนเขาได้ที่หนึ่งเด้ เขาเปิดเทอมวันแรก สิไปก่อนบ้านก่อนเมืองเขาว่าซั่น ฟังเสียงให้ครับปลุกครับ ดังสำหินห้อง พี่น้อง <laughs> ขนาด พอมาจาดปลุกแท้ๆบ่ตื่น 3 โมงเช้า 4 โมงเช้าก็ยังบ่ตื่นอ่ะ มื้อนี้เปิดเทอมบ่ครับ ฮะไปโรงเรียนบ่ ไปดิล่ะไปล้างหน้า พี่อ้อมไปโรงเรียนแล้วไป ไปสิพัดกบไปกินกบห้องถ่ายอยู่เร็ว หำ โอ้ ไต่กาปลุกอะไรบ่รู้เรื่องเลย หืม ให้เอาไว้เกตนะมึงมันยับบ่ล่ะวะอยู่นั่นแต่กระเป๋ามาแล้ว เร็ว
บ่มีดอก ก็ใบอันนั้น
ก็เห็นนี่นะแถวนั้นแหละ ยับอยู่อี
ไม่
เดี๋ยวสิว่าตัวครับพี่น้องนะ พี่โอมมา
ก็ต้องใส่เบอร์36อยู่38นั่นเลย
ไป
ตัวเก่า34เอง
เรียนแต่เช้า โอ้สี่ทุกตัวแล้วตัวนี้ ไปลุก เดี๋ยวนอนยังอีก ไปเป็นตัวอย่างให้ รุ่นพี่รุ่นน้องเหมือนกันปลุกอีกแล้วนะ แปรงฟันล้างหน้า วันนี้ฝนก็สิตกอีกแล้วพี่น้องมืดตึ๊บมาเลยครับผม แค่นี้กันได้พี่น้องเอ้ยพบกันคลิปต่อไปครับผม